สวัสดี
ล้อลื่นล้อลื่น
เออสวัสดีครับเดี๋ยวผมเป็นคนจะมาปั่นจักรยานนะกูลบคลิปออกเมื่อกี้
ถ่ายไหมใช่ไหม
เออ
มาดิรอเลยล่ะ
รออะไรอย่าพากูยกล้อนะอย่าพากูยกล้อนะ
อภะ อภะไออีทมันถ่ายหรอก
อย่าพากูยกล้อนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวกล้องไม่พอตรงนี้อีก
แล้วดิ
ถ่ายเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายแต่วิวสวยๆนะ รอบนี้เอาลุยหาที่ลุยๆไหมถนนคอนกรีตกูเบื่อ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ถนนถนนเนี้ยกูเบื่อแล้ว
เอาไปอะไร
คันกูเบื่อแล้วล่ะ
พี่พี่ไอ้ควาย
มึงมาดิเออมึงไปไหนวะสักพักมันจะมีคนเข้าป่าน่ะเหมือนในเฟซอะไรนี่แหละใครตกคลองตรงนี้กูว่ามีหาโอ้โหนี่กูเกือบแล้วกูเกือบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะไอ้ตะกร้าน่ะออกก่อน
มีคนหายไปแล้ว อะไร
เกะกะรำคาญตา
ไอ้ถ่ายยังนี่
อืม
ขอเตะขอเตะ
ไอ้เหี้ยมึงปัสสาวะอะไรตรงนี้ฮะมึงปัสสาวะอะไรตรงนี้มึงปัสสาวะอะไรตรงนี้
ให้พามึงกันปัสสาวะหน่อย
ไม่เดี๋ยวช่องกูติดเลทเดี๋ยวช่องกูติดเลทมึงดูที่จับมึงดูที่จับมึงดูที่จับ
เป็นไร
หายไปครึ่งหนึ่ง
ไป
โอ้หายไปครึ่งนึงแม่มึงอะ
เอาดิเฮ้ย
หายไปหมดเลย
เออก็นะถ่ายกี่นาทีเนี่ยโอ้1 นาทีกว่า
โอ้ยขาไม่ถึงโอ้1ชั่วโมง
มึงต้องโดดขึ้นใช่ไหมถึงมัน
1 นาทีด้วยอีก
เออฮะ
1 นาทีประมาณเกือบ2 นาทีอ่ะ
คลิป2 นาทีคนดูเบื่อตายกูว่า
ไปค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวท้าย
มึง
โอ้
ดูสภาพ
เอากลับเพื่อนเขาดิเอาพ่อหนุ่มกลับไป
เฮ้ยเดี๋ยวบอกพี่
กูเท้าไปทางผูทางกับพี่ทาง
What the hell เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงผู้ใดนะ
แต่ถ้าเราเลี้ยวทางนู้นมันก็ไม่มีทางออกดิ
ไม่มีทางออกแต่เราเคยขับไปสำรวจเนอะ
กูก็ไปพาไปลุยมาแล้วฮะใครมาน่ะ
เฮ้ยมีคนมาเพิ่ม
มาอีก2 คนนะ
ไปเที่ยว
สองกับใครนะ
ไอ้คิม
ไอ้ลูกหมีไอ้คิมด่าแต่แม่กู
ไอ้เชี่ยปอนนั่นน่ะ
เหรอ
ไอ้เชี่ยปอน
ไอ้ต้นไปไหนต้น
เออเอาเข้าไป
ต้นไปไหนไอ้ต้นไปไหน
เอาเข้าไป
ไปไหน
ดีนะสักกองกูส่งได้ กล่องกูซูมได้เชย
ไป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 ทางนี้ดิเฮ้ย
ไม่
ไอ้พามันกลัวหมา
เอาพากูมาดิ
ไปทางนู้นเคยไปแล้วนะทางนู้น
เออที่เขาบอกให้ไปเพิ่งมันมีแต่ป่า ไม่ให้ไปจะเคยไป
ซึ่งกูเคยไปนะแต่ตอนนี้ไม่อยากไปแล้วโดนพ่อดุ
ไปทางอื่น ไปทางอื่น เฮ้ยรอก่อน
แล้ว
ที่เหลือจะไปเที่ยวคนเดียว
ใครจะลุยโคลนข้างล่างไม่ นับเลยนะก็อันนี้เดี๋ยวกล้องกูมาสั่น
ฮะ
นั่น
ฮัลโหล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 
พอแทนที่มึงจะเห็นโลตอนที่กูอัดคลิปนะเพื่อน โอ้ my god
โอ้โชคดีโชคดีเกินโชคดีเกินสั่นแงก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 เลย
ทางชัน มึงก็ดูโชคตรงกลางขามึงนะไอ้ตรงหัวเข่าที่มึงหยุดนะ
โคตรใหญ่
มึงลองหยุดด้วยดีแล้วหัวเข่ามันจะไปอยู่ตรงสปริงหัว โชคมึงมีแค่ตรงกลางไง
หมอข้างหน้าเถอะ
แต่มันไม่เด้งเท่ากูอ่ะ
ของกูมึง
<laughs> มึงตัวเบาไงมึงก็เลยขับง่าย
วันนี้มาดุ
หมาดูดิกูถอดอีแตะมาตีแม่งเลย
ตรงนี้ทันแบบ กูไม่เคย กูเคยไปก่อน
เอาหลวมๆมาก่อน
มึงต้องโยนใส่หัวหมาให้กูดูก่อน
คุยน้ำลายใส่ปากมันไหมล่ะ
แล้วมันจะตามมึงกลับบ้าน มันจะตามมึงกลับบ้านไปนี่ กับ พ่อมันชินกับเรา
มันไม่ค่อยชิน เนื่องจาก ยางกูยังได้อยู่
ยังกูเคยตาย
ใจเย็นเพื่อน ลองโพกดิ
เดินมาเดินมา
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็น
โตโยต้าอีกแล้ว โตโยต้า อิสอบตต่อ ติดต่อ
เท้าก่อนไหม
ฮะ
เรือทางนู้น
หากวนตีน
ที่เท้ามาก่อนปะ
หากวนตีนแป๊บนึง หาไม่เล่นมุกกวนตีน กวนตีนกวนตีน กวนทีรู้จักเปล่ากวนตีน ฮะ ใครท้ายใครท้ายไม่มีใครท้าย ใครท้ายไม่มีใครท้าย ไม่มีใครท้าย
อะไรพอได้ของ
ไม่มี ไม่มีใครท้ายไม่มี เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวไปเล่นซ่อนแอบนะเพื่อน เดี๋ยวใครเรียกวะ คลิปนี้เสร็จแล้วเล่นซ่อนแอบ เออ
อ้าวโอ้ ชนหมา
ไอ้คิน เออ ไปตามพวกพ้องที่มึงไอ้นั่นน่ะไว้ใจมึง พามันมาเล่นซ่อนแอบดิ
ใคร
ไอ้แดนอะไรก็ได้ ใครเนี่ย
พวกพ้องผู้หญิงอะ
ผู้หญิงพี่มึงสิ
พวกมันกำลังเล่นซ่อนแอบอยู่
เออ ตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้าน
เอ้ยเอ้ย อย่ามาดันกู ตากล้องเดี๋ยวล้ม
ตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน
โอ้ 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 ขออ้อม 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 ใจเย็น ใจเย็น มือกูจะเคล็ดเพราะวันนี้แหละ ปล่อยมืออีกครั้งหนึ่ง อันนี้ปล่อยมือนะ ไม่ใช่อะไร ปล่อยมือปั่นเร็วๆ แบบทันไม่ได้ เนื่องจากกูหนัก อ่ะ จอดพักตรงนี้ เนื่องจากกูจะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวพื้นที่กูเต็ม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วย
ขับจนล้อไม่หมุน
แล้วอะไรอีกพี่ เออ แล้วอะไรอีกเพื่อน
อะไร ลิง
กระดิ่ง
กระดิ่งด้วยครับ
เออ เออ ปรับเป็นทุกครั้งเลย เออ เลยอะไรนี่ช่างมันเถอะ
ไอ้เหี้ย อีเรียกช่างมัน
ก็คลิปนี้อย่าลืม อย่าลืมล่ะ อย่าลืม